อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมรักกี้ทีวีนะฮะ วันนี้จะมาเล่น พี บี จะมาโชว์กากครับ เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าทำไม เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮ่าฮ่ายิงแม่ง headshot headshot เป็นไง โหดปะล่ะ <laughs> เฮ้ย ความจริงผมก็เล่นไม่เก่งอะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยแม่งสู้เพื่อนไม่ได้เลย อุ้ยอุ้ยกดผิด โอ้ ตายเลย เห็นไหมมีการมีการไม้นี่ด้วย มีการมาร้อย นี่เล่นกับเพื่อนผมนะ คือไม้ไม้เขาเทพเกิน ไม่อยากจะพูดนะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน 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 เงียบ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  อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ข้างบน เอ้า แตกอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหแม่ง เทพเกินไปแล้ว จะเทพอะไรป่านนั้น เฮ้ย อย่ามาว่าผมกันนะฮะ ว่า เออ คือก็เล่นไม่เก่งมากนะ คือเล่นกากก็ เล่นไม่เก่งมากนะ ก็คือแม่งกูว่าต้องมีแน่เลยคนเข้ามาด่ากากนะเฮ้ย ผมเล่นไม่เก่งจริงนะ อย่า อย่าเข้ามาด่ากันเลยนะ คือแค่เล่นถ่ายไปเล่นๆเฉยๆเข้าใจไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงดูถูกกูเหรอ มึงดูถูกกูเหรอ มึงใช้มีดมาฟันกูอย่างเงี้ย ฮะ รอบต่อไปมึงใช้มีดมาฟันกูดิ แน่จริงอ่ะ แน่จริงอ่ะ เฮ้ย เอา โอ้กากไอ้เหี้ย ว่าเป็นกูแล้วไม่ยอมตาย เฮ้ย โอ้โห เฟียงระเบิดมาแล้ว เฟียงระเบิดมา อยู่ไหน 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 เอ้า โอ้โง่ ตายด้วยระเบิด อืม เป็นไงล่ะ ไก่รับไป ไก่รับไป ชิบชิบชิบ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วเหรอ อุ้ย โอ้โห ไม่โหด <laughs> ไม่โหดว่ะ โอ้ เอาจริงแล้วมึงก็พูดอย่างเงี้ยตลอดแหละ เอาจริงแล้ว ไหนวะ เฮ้ย อุ้ย ยิงหมวกหลุดเลย นั่นไง นั่นไง ตาย ชิบหาย ชิบหายมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนแม่งโหดเกิน ว่าวอีกมาว่าวเหรอว่าวอะไรแถวนี้สัตว์ อ๋อเล่นว่าวไอ้สัตว์เล่นอะไรแถวนี้ ไหนอะ เฮ้ยใจเย็นมึงจะซุ่มดิ เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว นั่นไงมันเกิดอะไรขึ้น ลมแรงน่าเล่นว่าโอ้ทุย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วหัวหัวหัวเฮ้ยไอสัตว์ กดผิดไอ้เหี้ย ไอ้จันไรเอ้ยไอ้เย็ดเข้เย็ดโด ไอ้อืมไม่มีอะไรจะด่ามึงแล้วนะแหมมีการมา หยอกมีการมาซ้ำอีก สัตว์ มึงด่ามึงขำกูใช่ปะมึงขำกูใช่ไหม มึงยังมีเวลาจะพิมพ์อีกมั้ยเดี๋ยวหัวแตกไม่รู้ตัวนะมึงอะ ไหน โอ้แหมทำเป็นหล่อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้นะมึง โอ้มามึงแตกโอ้มามึงแตกอุ้ยกูแตกเองแล้วสิเอ็ดสัตว์ เฮ้ย ไม่ตายแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็เข้ามาดูกันขำนะฮะอย่าอย่ามาว่าเลยนะก็คือเล่นเล่นไม่โหด อย่าว่าผมเลย อย่าว่าผมเลยอย่าว่าผมเลยอย่าว่าผม โอ้โหนี่กูยิงไปสิบกว่านัดแล้วมันยิงยิงไม่โดน อุ้ยแตก ไม่แตก ไม่ได้แดกหรอกเอ้ยได้แดกแล้วไป นั่นไง double kill double kill double kill นั่นไงเห็นแวบๆไปแล้ว ใช่บอกว่าเมื่อกี้อุ้ยไอสัตว์ไอเหี้ยอร่อยพ่อ จิ้มกับกูปะล่ะเนี่ยกูมีดธรรมดาแน่ ปักทะลุพงเลยมึงอะ จึ๊บอย่าลอยกูอย่าลอยกู ลอยกู ดูถูกกูบางอาจไปใช้มีดกับกู ไหน อ่อนให้ผมมั่งก็ได้ อ่อนให้ผมมั่งก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลับไปหลับไป มีลูกสองยำ ตอนนี้จบเมื่อไหร่อุ้ยเลิก ไอ้เหี้ยมึงมีสิบมีดเลยมึงยิงมึงเฟี้ยงมีดมาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงขำเลยอะมึงเลิกขำเลยป่ะ สักพักตอบไม่ได้ เอ้าเฮ้ยกูเฟี้ยงผิดที่ผิดที่ ชึบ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  นี่คือการควง ควงแน่วะมันเทพเกิน ไอ้สัตว์เล่นลูกซองไม่อ่อนลูกให้กูมั่งเลย ยังไงฮะใจเย็นครับพี่ใจเย็น อุ้ยไอ้เหี้ยเฟี้ยงมีดมาเลย ไม่เอาหน้าแม็ก ใจเย็นดี ใจเย็นดีกูอยู่ข้างหลังมึงอะ ตัดข้างหลังมึงอะกูบอกว่าอยู่ข้างหลังมึงไปไหนวะ ไม่วะอะไรไหนวะ มีเวลาพิมพ์เลย ยังจะมีเวลาพิมพ์ อยู่ข้างหน้ามึงอะ ไม่เห็นกูเหรอ อยู่ไหนวะ ข้างหลังข้างหลังมึงอะ หันไปดูดิ น่าเห็นไหม เนี่ยมา อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ก็สาดได้ลอยแล้ว แม่งไม่ตายถึกอะ อันติอะไรนะ อันติอะไรวะ ยิงยังมีเวลาพิมพ์เป็นไง ไกลรับไป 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 เอาระเบิดไปแดก ซิงยิงยิงสัตว์เฮีย รับไป นั่นไงกูตายเลย เราต้องเอาชนะแม็กให้ได้แม่ นี่คือภารกิจ มึงจะกูจะฆ่ามึงได้ปะเนี่ย หาไม่ แหม กูอยู่ข้างหลังมึง โอ้จุ๊บ จุ๊บตายเลย เอาขำอีกแล้ว ขำไม่เลิก อยู่ไหน ไม่เอาหน้าแม็ก เล่นโปเฮ้ยอย่าเกรียนดิเล่นโปอ่ะเดี๋ยวกูแจ้งเกมเนี่ยถ่ายคลิปส่งไว้ให้เลยเนี่ย ถ่ายคลิปส่งให้เลยเนี่ย เอาละเอาละเอาอะไรเอาอะไร เอาลูกปืนกูไปแดกก่อนไหม เฮ้ยจุ๊บ นี่เอาลูกปืนกูไปแดกก่อน double kill double kill สักพักต้องเป็น triple kill สักพัก forty kill ทุย เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหน เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> มันลุกเฮ้ยมึงเล่นโกงไหมเปล่ามึงใช้โปรโปรกลน่ะแบบโปร โปรอะไรวะเนี่ยโปรโปรเล่นกลเหรอ ครับเพิ่งเคยเห็น เห็นแล้วครับไม่เอามาหรือดีเออไอ้เกียนอ๋อ แม่งปรับโหมดได้นี่เองกูลืมไป ครับมึงเกียนเหรอกูใช้ปืนนี้ก็ได้ แมวหน้า แมวหน้าแม็ก เอ้ เอ้ สี่นาที ลาก่อนครับท่านผู้ชมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะฮะ